เอาไปนี่กัน
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องโกโก้เจ้าทีวี วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มอีกแล้ว เฮ้ยพี่ที เมื่อกี้น้องสะพายเรื่องเกรดสีมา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 แกะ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  ทุกคนคิดว่าเราจะได้อะไรเนี่ยเหมือนเดิม เหมือนเดิมมาทุกคนเราก็จะอยากได้เป็น
ปูไหม
ปลา
อยากได้ปูอะสวย
อยากได้ anglerfish ปลานีโม
พี่ secret secret คือตัวอะไร
ฉลาม ไข่มุก ฉลาม กระเบนลาหูปู แล้วก็ secret ส่วนสองตัวนี้ไม่อยากได้ ส่วนส่วนตัวนี้เฉยๆ เหมือนเหมือนเดิมครับ มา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 
อยากได้ทั้งหมดอยากได้ทั้งหมดใช่ไหมยกเว้นสองตัวน่ะ
อืม โหไม่ต้องแกะถ้าจะขนาดนี้เดี๋ยวเราตัดไปเลย พี่ตัดดูการ์ดดิ ได้ตัวอะไร
ปรากฏว่า
ตัวอะไร secret เหรออย่าพูดอย่าพูด
ปรากฏว่า
ทุกคนลองคำก่อน
ไม่ใช่ secret
ไม่ใช่ secret เหรอ
ตัวที่เราอยากได้ด้วย
เฮ้ยกระเบนลาหูเหรอไม่ก็ฉลามอะ
เออลองดู
กระเบนลาหูไม่ก็ฉลาม
ลองดูลองดู กรีดแน่กรีดแน่กรีดแน่ กรีดแน่
เอ้ยตื่นเต้นนะทุกคน
นั่นไง
อะไรฉลามเฮ้ย ฉลามตากิ๊ก นี่การ์ดครับ
โอ้ย
การ์ด
ได้ละ เฮ้ยตากิ้งเหรอ
ตากิ้งตากิ้งสามร้อย
ตากิ้ง
ดีใจอ่ะตากิ้งนี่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 หมุนได้ด้วยอันนี้เป็นสามร้อยหกสิบ
อ๋อ
แต่ทำไมรู้สึกหน้ามันแบบบิดเบียดอะ นี่กับเทียบกับตัวเดิมทำไมรู้สึกตัวนี้มันเตี้ยกว่า
เออว่ะ
ทำค่าออกแบบคนละแบบลูก
มันเหมือนกันนะความจริงครับ ขอแค่ตากิ้งก็พอแล้ว น่ารักอ่ะ อุ้ยดีใจอ่ะ อ๋อ
ขอบคุณครับพ่อยัง
ของอีกตัว ขอบคุณครับ น้องดัดก่อนขอบคุณครับ โอ้โห ตากิ้งลื่นเลยเริ่มลื่นละ อู้แกนี่นี่จากกล่องนี้จากกล่องนี้
คนละกล่องพ่อกล่องไม่กล่องแล้วนะ พอแล้วนะ อันนี้พอแล้วนะ
พอใจดิ
มีผลไม้ไม่ได้ยา ไม่เป็นไรล่ะ
พอใจอะ
สองตัวด้วยกันเลยไลซี่กับอันนี้ชื่ออะไรบลูเบอร์รี่
เอา พอแล้วปิดได้แล้วปิดคลิปอะ
บ๊ายบาย